ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน หนึ่งปีก่อนหน้านี้ เขาคือวีรบุรุษเสียงดนตรีแห่งเมืองพิษณุโลก มือหนึ่งผู้สามารถบรรเลงขิมถึงหกตัว เป็นมือหนึ่งผู้สัมผัสซึ่งเปียโน เบสเท้าคอยคุมจังหวะ จนทำให้ใครต่อใคร Amazing มันแล้ว และในวันนี้กระบี่มือหนึ่งขอย้อนรอยนำคุณผู้ชมกลับมาที่ โรงเรียนสอนดนตรีสากลจังหวัดพิษณุโลกอีกครั้ง เพื่อสัมผัสกับตัวโน้ตที่แตกต่าง การเล่นและบรรเลงที่เปลี่ยนไปกับการคิดค้นและแยกประสาทการบรรเลงดนตรีผสมผสานจนเทพเรียกพี่ ครูชา ทัศนกุลสุวรรณเจ้าของฉายา ยอดเซียนดนตรีจิตสัมผัส ครูชาวัย สี่สิบหก ปี กับความสามารถในการเล่นดนตรีแบบที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของเสียงเพลง กล้าและท้าใจตัวเองที่จะทำในสิ่งที่เด่น และแตกต่างแบบไม่มีใครทำ หากคุณผู้ชมยังจำได้ จากขิมสามตัว ต่อยอดเป็นหกตัว หรือจะผสมผสานเครื่องดนตรีทั้งเก้าชิ้นแบบนี้ ครูชาก็สามารถ และในวันนี้กับบทพิสูจน์แรกของพัฒนาการทางด้านความคิด และอัจฉริยภาพทางดนตรี หนึ่งคนสองมือกับขิมทั้งเจ็ดตัว โอ้ว้าวสุดยอด เจ็ดตัวเลยเหรอครับอาจารย์
น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี
ตอนแรกไปสอนตามบ้านนอกนะฮะ แล้วมันเห็นขวดที่วางทิ้งตามข้างทางอ่ะมันไร้ค่าอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าจะคิดทำอะไรดีมาลอง คอนเซปต์ดูว่าเอ๊ะทำจะทำอะไรก็เลยลองมาทำเป็นเครื่องดนตรีชุดแรกนะครับเทคนิคการเล่นมันยากมากคือหนึ่งเราคนเดียวเราต้องแยกประสาททั้งกลองด้วยแล้วก็เล่นเหมือนแบบตีกลองด้วยแล้วก็เล่นเมโลดี้ด้วย มันยากแบบมันขัดอ่ะ
เมื่อความสามารถชั้นครูทางดนตรีก้าวขึ้นมาอีกขั้น การกลับมาในครั้งนี้จึงสดใหม่และแตกต่างในแบบที่คุณผู้ชมจะไม่เคยได้สัมผัสที่ไหนมาก่อน เริ่มเอาใจแฟนรายการด้วยบทเพลงแรก Hawaii ไฟว์ โอ ขวดน้ำปลาทั้งสิบที่บรรจุน้ำในสัดส่วนที่ไม่เท่ากัน ถูกวางเรียงรายตามตัวโน้ต ก่อเกิดเป็นเสียงดนตรี จาน ถ้วย และฝาหม้อ ถูกนำมาใช้เพื่อเป็นเครื่องคุมจังหวะ ปี๊บและถังน้ำให้เสียงกลองแบบทุ้มๆ สุดท้ายกับไม้ตีขิมที่ดัดแปลงมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ นี่คงเป็นเครื่องดนตรีที่แนวที่สุดเท่าที่มีใครเคยจดบันทึกเอาไว้ ว้าวว้าวว้าวเขากลับมาแล้วครับ กำลังมันส์ขอจัดต่ออีกสักเพลงเถอะครับเอาใจคอเพลงลูกทุ่งยุคใหม่ ในบทเพลงสุดฮิตประจำปี นี่คือเทคนิคการแยกประสาทสัมผัสที่จะทำให้คุณต้องอึ้ง สายตาจดจ่อกับขวดน้ำปลาที่เรียงรายอยู่ด้านหน้า มือซ้ายและมือขวาคอยให้เสียงบรรเลงเพิ่มความสนุกสนาน เท้าคุมจังหวะโอ้ นี่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับคุณผู้ชม
ผมก็เล่นดนตรีมาหลายหลายปีแล้วแล้วก็เล่นดนตรีได้ประมาณยี่สิบกว่าชิ้นทุกทั้งไทยและสากลนะครับ ก็เลยมาคิดว่ามันเราเล่นทุกอย่างมาได้แล้วเราก็อยากจะคิดสร้างไอเดียใหม่ๆ ในสิ่งของที่ไม่ใช่เครื่องดนตรีแต่เรามาสามารถมาเล่นให้เป็นเพลงได้ แล้วก็อยากให้เป็นแบบอย่างของเด็กบางทีเด็กบ้านนอกบ้านนาฮะ เห็นมีขวดน้ำอะไรก็เอาเราสามารถมาตีเป็นเพลงได้ โดยไม่ต้อง ไม่ต้องไปพึ่งของแพงๆใช่ไหมบางบางโรงเรียนบ้านนอกเขาไม่มีไม่มีโอกาสที่จะเล่นเครื่องดนตรีแพงๆเราก็อยากจะเพจไอเดียว่าเออสร้างขวดน้ำ หรือพวกไอ้ถ้วยถังกะละมัง เตาอะไรเนี่ยเราก็สามารถมาสร้างเป็นดนตรีได้
นี่คือเครื่องดนตรีที่แปลกแบบที่ไม่เคยมีการบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของไทย หม้อข้าว กระทะร้อน กระทะไฟ เตาย่างหมูกระทะ หม้อแป๊ะซะ ขันสแตนเลส ตาชั่งเก่า และมีดปังตอ ทุกสรรพสิ่งก่อเกิดเป็นบทเพลงที่สุดแสนจะประทับใจ มันคือสิ่งเหนือธรรมชาติ ที่น้อยนักจะหาใครเทียบเคียงได้ นี่แหละครับที่เขาเรียกกันว่า นักดนตรีผสมผสานตัวจริงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เราเป็นคนที่แบบ อยากจะพัฒนาอะไรให้มันแบบอยากอยากคิดอะไรสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าอยู่ตรงที่เล่นคีย์บอร์ดก็เล่นคีย์บอร์ดอยู่เล่นไม่ได้ก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆมาตลอด นะครับ เพราะหนึ่งถ้าเราทำใหม่ๆแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเราใครเห็นเขาเออจำได้อย่างขวดน้ำปลานี่บางทีเขาเรียกครูขวดน้ำปลาเลย เพราะว่าหนึ่งมันไม่มีใครทำฮะก็อยากฝากให้เด็กๆนะเด็กๆแถวนอกอ่ะบางทีเขาไม่มีเครื่องที่จะเล่นใช่ไหมครับก็อย่าไปกังวลตรงนี้อย่างครูชาในสมัยก่อนที่ว่าจะเริ่มเล่นดนตรีก็เริ่มจากกระดาษใช่ไหมครับเด็กๆก็ศึกษาถ้าใจรักจริงๆนะครับก็เอา เอาเลียนแบบก่อนแล้วก็ให้พอเรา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 ก็ฝึกไปพอชำนาญแล้วก็มาเล่นของจริงอย่างเงี้ย ครับแล้วก็นักดนตรีนะครับนักดนตรีหลายคนนะครับก็มีความสามารถเยอะเผลอๆมากเก่งกว่าครูชา แต่ว่าเขาไม่ได้คิดไม่มีไม่ไม่ได้คิดที่จะทำไอเดียใหม่ๆ เพื่อสร้างสรรค์ ครับ ก็อยากฝากนักดนตรีนะครับก็อยากมีอะไรไอเดียอะไรใหม่ๆเพื่อเป็นการพัฒนาแล้วก็เป็นการนำเสนอให้แก่เยาวชนก็ขอให้ช่วยกันทำ ในสิ่งนี้ให้ดี
ความรักในเสียงดนตรี การฝึกฝน การทุ่มเทจนเกิดเป็นความสามารถระดับอัจฉริยะ ที่ไม่ว่าใคร ลองได้มาสัมผัสต้องยกนิ้วให้ เขาผู้นี้แหละครับ ตัวจริง ทำจริง เสียงจริง และของจริง ทัศนกุลสุวรรณ ยอดเซียนดนตรีจิตสัมผัส กระบี่มือหนึ่ง